สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาที่แอป Foodie นะครับ แอปถ่ายรูปอาหารที่ดีมากๆอีกแอปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเล่นให้ดูนะครับ เปิดมา นี่ครับ เราสามารถส่องไปที่อาหารได้เลยนะครับ ถ้าเราถ่ายมุมสูงแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่า Top View นะครับ ก็คือเราใช้มุมสูงอยู่นะครับ นี่ ถ้าอยากจะให้ไอ้ฟังก์ชันตรงนี้มันโผล่มาเพื่อนๆ เอียงหน่อยครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นมาแล้วนะครับ เราสามารถเลือกเอ่อฟิลเตอร์ได้ตรงนี้นะครับ ไปที่โหมดอาหารเลยครับปุ๊บ เห็นไหมก็จะมีอาหารให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าจะใช้งานจริงๆก็แค่ส่องครับ ผมจะส่อง Top View นะ แล้วก็ปัดซ้ายปัดขวาเลยครับนี่ เห็นไหม พี ศูนย์ ห้า เอ็น เค หนึ่ง เห็นไหมครับ สีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ สวยมากๆนะครับ เพื่อนๆลองเล่นดู เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันสามารถที่จะเอาสไตล์อื่นมาใช้ได้นะครับ นี่เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ นี่ที่เป็นตรงนี้นะครับ อ่า เหมือนแบบสูตรอาหารนะครับ เนี่ยเราสามารถกดใช้สูตรได้ สมมติเอาวันนี้นะ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดถ่ายรูปนะ นะครับ มันก็จะมาสูตรอาหารอันนี้ให้เราแล้วนะครับ เราก็กดถ่ายได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนๆลองเล่นดู ลองเล่นดู ผมว่าไม่ธรรมดาเลยแอปตัวนี้นะครับ Foodie